พบกันอีกครั้งกับ ลูกพระเจ้าตากไทยอาร์มี่นะครับ YouTube แต่วันนี้ผัดหมี่โคราชครับ เดี๋ยวปีนเดี๋ยว
เดือดกว่านี้
เอาแต่น้ำมันใส่ก่อนนะ ไม่บอกไม่จำบอกว่าให้มันเดือดก่อนค่อยเอาใส่ เอาน้ำใส่เลยน้ำไปนะน้ำในถุงนั้น
น้ำในหมี่โคราชเนี่ยแกหมี่โคราชมีน้ำอยู่ มันมีอยู่ประมาณ1 กระสอบ
เรามี หมี่โคราชนะครับ แล้วก็มีเส้นหมี่ธรรมดาตรงนั้นก็ตำเครื่องใส่ผสมกันกับ หมี่โคราช แล้วก็จะตำน้ำพริกปลาทูครับ
เกี่ยวกับเด็กไหมครับเขา
น้ำพริกปลาทูใส่แมงดา ทำกับข้าวช่วงเตรียมทำกับข้าวกันครับ ใส่ไปนะเดี๋ยวรอมันเดือดกันนะ มันเดือดแล้วค่อยเอาเส้นใส่แล้วก็ผัดไปเรื่อยจนน้ำมันแห้งหมด ไปเติมรสดี เติมเครื่อง กินได้เลย ทางโจจะ กำลังจะตำน้ำพริกปลาทูครับ
เพิ่มน้ำ ปลาแดกเมื่อวานครับ
มันก็ไม่ต้องนั่นแหล้วปลาทูนะไม่ต้องนั่นก็ได้มันมีปลาทูนั่นนะตำตัวเอาออกในกระปุกนะ ปลาทูหมูหวาน
ที่ครับได้ ใส่น้ำปลาแดกเห็นบ่ โอ้ใส่ไม่นานนั่นบ่ โอเคครับ
มันต้องตำไหมนะ
พี่บ่ต้องกลัวเลยนะ
บ่
เอาแบบทหารเลย ตอนเที่ยงครับ
ไปคั่วพริกคั่วนั่นอยู่คั่วกระเทียมอยู่เสียเวลา
ถ้วย
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้ง
เทลงท้องอย่างเดียวครับ
แต่ก็ไม่เคยเหลือสักทีทำอะไร
โอ้หอมปลาแดก จริงๆต้องใส่ อันนี้ตอนเที่ยงเนาะ
น้ำก็เดือดได้ที่แล้วนะครับนี่ครับ น้ำเครื่องต้มผัดหมี่นะครับเดือดได้ที่แล้วครับ
ใส่หอมน้ำบ่พี่
นั่นเลย
หอมกระเทียมน้ำบ่
ใส่ตำหอมตำกระเทียมตำพริกเลย
เซฟเลย
เอาหมี่ใส่เลย รู้สึกว่าน้ำจะเยอะ
ปอมีผ้าใบไหม ผ้าใบ มีนะ ไม่นะไม่มีเบลของหมูหน้าห้อง
เราเพิ่มเครื่องเข้ามาอีกนะครับเพราะว่ามันมีเพิ่มเส้นหมี่มา อีกห่อหนึ่งมัน ไม่อันเนี้ยมันไม่มีเครื่องปรุงนะครับเป็นเส้นธรรมดา เราเลยต้องตำเครื่องเพิ่มเอา ใส่ไป
เอ้ยว่าไงเหรอ
ใส่นั้นไปด้วย ส่วนอันนี้เป็นหมี่โคราชนะครับมันมีเครื่องปรุงมาด้วยแล้วเส้นไอเส้นตัวนี้ แล้วก็ปลาทูเติมน้ำไม่ต้องคนมากนะ คนเบาๆเพราะว่าเดี๋ยวเส้นมันเละแล้วมันจะไม่น่ากินครับ มันจะเละเราต้องคนเบาๆเวลาคน
ไอ้กูต้องหัวเขาว่าไอ้ดอก
ข้างหน้าหรือว่าตรงอะไรว่าตรง เจ็ดแล้ว
นี่ครับ เวลาคนต้องคนเบาๆนะ เส้นมันจะแข็งกว่าเส้นปกตินะครับเพราะว่ามันเป็นเส้นที่เขาอบมา เราใช้เวลาในการต้มนานนิดนึง
ลบเลยนะ ลบเลยนะ แต่ว่าไม่เอาข้าวนี้เพื่อเราข้าว
กดลงให้มันทั่วๆกันนะเปล่า นั่น
ทูกี่ตัวพี่3 ตัว
ไม่ต้องปิด เดี๋ยวพอน้ำมันแห้งแล้วก็ตอกไข่ใส่นะมันมีไข่อยู่4 ฟองวันนี้มีไข่ด้วยพิเศษมากเลยวันนี้
พิเศษเลยไข่
สุดยอดมีไข่ใส่ไข่ด้วย
กลับอะไร เอา
มีจากหนึ่งเดียวตามมา
ข้าวอ่ะ ข้าวไหน เอาโอเค ข้าวอย่างนึงอ่ะ
อีกอย่างเดียวตามมา
ไอ้ล่อ
ฝั่งทางนี้เดี๋ยวหมูโจกำตังไม่ได้นะครับ ตำน้ำพริกปลาทูกันครับ ตำน้ำพริกปลาทูครับง่ายๆทานได้เลยเอา เป็นไรไหม เป็นไรไหมนั่นละ
ไม่จ้ะ
หาหมอไหม
ติดตั้งให้จ่าไปปีนไปดีกว่าจ้ะ
โอ้ยฟรีนี่ต้องส่งกูโบอย่างเดียวไม่ต้องไปหาหมอแล้ว
ระยะทางกี่คน
งูไป
กี่คนวิ่ง เจ๊
บอกชิมดูนี่มัน
โอเคเจ๊เจ๊
มีรสชาติไหม
ยังไม่มีรสชาติอะไรหรอกยังมาใส่เนี่ยไอ้นั่นตัวที่ใส่ที่ว่ามี
มันแห้งไหม
การกุนไหม
อ๋อน้ำมันหอย ร้อยไปน้ำมันหอยห้องหมูเร็ว เปิดประตูเข้าไปเห็นเลยอยู่โต๊ะนั่น
จ้าแล้วก่อนที่ทำเลย
ทำไมกับข้าวมาเยอะจังเขาจะพอกินไหม
เร็วๆเร็วๆ
เยอะนะเขาจะพอกินไหม
พี่ต้องถามเราว่าเราว่ากินไหม จ่าประชดมึง รู้อยู่ถ้า ตักไหน
น้ำเริ่มแห้งแล้ว
ทุกทีแกไม่ตักให้นะ
น้ำจะแห้ง ปิ้นไอ้คนข้างล่างขึ้นมานะ
แกะประตู
จนน้ำมันแห้งแล้วนะครับ ว่าเส้นนี้เส้นมันจะนิ่มยากมากเลยเพราะว่ามันเป็นเส้นที่เขาอบมาอย่างดีนะ
แมงดาใส่ตัวพี่บด
ของที่ยังไม่โดนเลย
สองโต
เอาแมงดามาให้หมูเนาะ
แกะปลาทูอะไรนะ ตำป้อมพริกอะไรไหม
มา
เอาปีกมันออกก่อน
แกะปีกออก เอาตัวปีกเนี่ยแกะตรงนั้นนะ แกะข้างนอก เอาตัวผู้นะ ตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียตัวหนึ่งแล้วผมจะรู้ได้ไงเออมาด่ะ
มันนี่งงๆอยู่
เร็วเกินไป
ใช้ได้
เอา ใส่น้ำมันหอย ตอนนี้มีน้ำมันหอยตรงนี้ ใช้เสร็จแล้วเก็บเข้าห้องนะอย่ามาตั้งแถวนี้นะ
กำลังหมูผัดกะเพราไข่มา ไว้ในห้องเวร
เครื่องปรุงผงชูรสอะไรพยายามเก็บ หมดแล้วก็ไม่ใช่ใครซื้อหรอกก็พวกเรานี่แหละซื้อ
ประตู กี่คนมึงบอกจ่าว่ากี่คน
โอ้ เจ็ด
พอ
มึงบอกไปเลย7 คนครับไล่ไปเลย
แล้วก็เจ็ดไม่เจ็ดหรือแปดไม่รู้ว่า
7พี่
นะ
7
ใส่ไปได้แล้วนะ
ตอกเลยตอกใส่ น้ำมันจะแห้งแล้วมันก็จะติดกระทะเร็วๆ
เข้าตาพี่
ว้า
อันนี้มีไข่ด้วยนะพิเศษ รสดี
ไม่เองแกไปป้านั่น
ตอนนั้นเอาออกจากกระปุกเลยนะไม่ต้องใส่ไว้นะ
แกะให้หมดเลยป้า สนิทผลไม้ เร็ว
แล้วซอยผักดินั่นผักที่เองเก็บมา
ก็ดีๆนะ เคียงนู่น
เป็นไหมที่นี้เอาเลาะเป็นไหมเอา
ถ้าเดินซอยต้องปล่อยรอ
น่าจะเป็นนะ
ข้ามไปเลย
อะไรเรา
นู่นเคียงนู่น เข้าไปเลย
เอาไป
กินมูไว้เปล่ามันจางไหมถ้าจางก็ใส่เพิ่ม
ชิมดูชิมดู บรรยากาศการทำกับข้าวนะครับนี่ครับ ครัวลูกพระเจ้าตาก วุ่นวายนิดนึง
โอ้โหปลาทู
อาจจะสกปรกนิดนึงก็
ว่าแล้วในหัวมันหัวปลาทูเลยนั่น
หัวมัน
นะไอ้ฟิน
ใส่หัวมันด้วย
กำลังช่วยกันทำกับข้าวอยู่
มา แย่งเล่น
นี่ครับ
มีหมู หนึ่งเองอย่านะ
เป็นไงบ่าวชิมยัง
ไอ้วินก็มันนอนเหนื่อยเหมือนกันหมด
เงา
ว่าจะไปทำไป
ทำไร
นอนไปไง วิน
เอาไม่ไปทำ
บ่าวชิมนะ
ไอ้หลังคา
ไม่มีพอดีก็เอารสดีใส่
มา อันนี้ใส่นะพี่ ประตู
ใส่เลยใส่ปลาทูลงไปเลย
อร่อยไม่อร่อยอยู่ที่เลาะนะครับซอยผัก
บ่าวอย่าเพิ่งปิดไฟนะเอาให้มันแห้งเลย เส้นมันจะแข็ง จะดูว่าเส้นมันจะแข็งอยู่
น้ำปลาร้าใส่ท้ายพี่
คนไปเรื่อยคนไปเรื่อย เนี่ยมันยังเละๆอยู่เห็นไหม เส้นมันยังเละๆอยู่ ปล่อยให้มันแห้งเลย
ไม่หมดอ่ะมึงไปกินเลยพอ เมียมันไม่กินแล้ว
ไม่อร่อยว่ามันได้คนไป
ตำโจตำไม่ละเอียด
ได้เลยจ้า
ปิดเพลงนี้ด้วย
แต่มันได้คนไป
ปิดเลยปิดเลย
มันก็แห้งๆกันเลยผัดหมี่ ไม่ใช่ต้มยำ
ไม่เดี๋ยวบอกว่าเราตั้งกว่ากับข้าวจะสุกมันแว้งกว่าดิ
โอเคปิดเลย
ดึงปลั๊กออกเพื่อความชัวร์
ว้าวครับหน้าตาเลยครับน่ากินไหมครับ สุดยอด่
นี เห็นไหมมันจะเริ่มแห้งแล้ว
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องคนไม่ต้องคนพอแล้วทิ้งไว้นั่น คนเดี๋ยวมันเละ
ไม่รู้เล็กไม่เล็ก ว่ามันอร่อยอ่ะ
มันเละแล้วมันไม่น่ากิน
อร่อยไหม
ครับ
เดี๋ยวเปิดกับข้าวลุงเลี้ยงดูดิ
ว่าดี
ไม่ต้องฝาแล้วมันจะทำกินแล้วนี่ไปเรียกคนมา
นี่อะไรแกงไก่
แกงกะทิไก่
แกงกะทิไก่อันนี้
ผัดบะอือ
ฟักทอง
ทอง
ฟักทองใส่ไข่
โย
แกงกะทิใส่ไก่หมูโจกำลังจะ ตำน้ำพริกปลาทูครับ
จับผมขโมยนะ
สั่งมาดิ
ผมพูดเดี๋ยวจ่าจะใจนั้น ผมมาล็อก
ใส่อะไร
ตักใส่เลย
ใส่อะไร
นู่น เอามาใจเร็ว
เดี๋ยวไว้หมูโจนิดนะไว้ใส่น้ำพริกนิดนึง
จะไปเลย จะไปจะไปนิด
มากินข้าว
ได้
จัดเลย
เอาข้าวมา
อะไรไว้นั่นแหละจัดข้าวเลย ใส่ปลาแดกก็ก่อนนะดู
ใส่ไปเลยแล้วแต่ชอบ
จานใหญ่ไปไหนจ้ะ
ได้อยู่แล้ว
นี่ไง
ไม่รู้จานใหญ่เรากันไปไหนได้นะ
นี่ไง
ไม่จานยาว
ไปเวนตักข้าว
จานลูกยาว
เร็วจะไปข้างหลัง ยังไม่ค่ำเท่าไหร่นะ
ข้างหลังอะไรพี่
ได้
ข้างหลังนี่ก่อนเนาะ ยังไม่ค่ำเท่าไหร่จะได้นั่งสะดวกสบายนะ ไอ้ล้อไม่พอใจอีกแล้ว มันอุตส่าห์เดินข้ามน้ำข้ามทวีปมากินข้าวนี่ เราต้องเกรงใจมันด้วยมันเป็นแขกเรานะ
ผมจะรู้ได้ว่ามันเป็นเก่ง
แขก ไม่ใช่แขกธรรมดานี่แขกดอย
น้ำกินอ่ะ
รู้จักไหมล้อแขกดอยอ่ะ
พี่น้องกินมาดิ ไม่เดี๋ยวจะน้ำแข็งมานะหมูจะใส่นี่
แซ่บบ่รสดีผงชูรสใส่ยัง น้ำบักนาว บีบบักนาวใส่น้ำ
ได้แล้วนะ ใส่หน้าปะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
บ่ใส่นะ
ใส่บ่ใส่กันนิดนึงก็ได้ โอเคครับดูค่อยดูขั้นตอนการกินต่อไปนะครับ
น้ำ
ขอจบคลิปนี้ไปแค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยถ่ายอีกทีนึง